ต่างประเทศผมจะยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยเพราะผมถือว่าประเทศเขาเนี่ยฟื้นตัวจากวิกฤตที่สุดเขาฟื้นตัวมาได้แล้วกลายเป็นมหาอำนาจของโลกได้อันดับแรกคือการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนผมจะให้ทุกเขตผอ.เขตทุกคนต้องเหมือนกับ CEO ที่ดูแลทุกอย่างในพื้นที่ของตัวเองให้ดีนะครับจะต้องดูแลทุกเรื่องรวมถึงการทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มาร่วมใจร่วมคิดแล้วก็ร่วมทำกับกทม.จะมีผลในทุกๆเรื่องครับทั้งในเรื่องขยะเรื่องการทำมาหากินเรื่องจราจรเรื่องการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการนำวัฒนธรรมไทยผมจะให้แต่ละเขตเนี่ยดึงเอกลักษณ์ของตัวเองมาแสดงเขาจะมีมาสคอตของเขตเขาเอง แล้วคนในเขตก็จะรู้ว่าการโปรโมทมาสคอตของตัวเองให้โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยจะสร้างงานสร้างรายได้และก็ทำให้วัฒนธรรมที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยยังดำรงคงอยู่เราจะพูดกันถึงตลาดน้อยบ่อยนะครับเป็นสถานที่ซึ่งฝรั่งมาแล้วมีความตื่นตาตื่นใจ Amazing มากนะครับปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ยประชากรของคนที่อยู่ในตลาดน้อยในเขตสัมพันธวงศ์ลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะคนรุ่นใหม่เขามาดูแล้วเนี่ยว่าทุกอย่างดีแต่รัฐบาลไม่สนับสนุนทำเลดีมีศิลปะวัฒนธรรมดีมีสิ่งปลูกสร้างซึ่งควรจะอนุรักษ์เอาไว้เขาก็เก็บไว้นะครับไม่ยอมขายในส่วนของเราจะทำตรงนี้ครับให้เกิดความคมจากด้านล่างนโยบายที่ลงไปจากด้านบนและความต้องการของชาวบ้านจะสอดคล้องและแก้ไขปัญหาของเราตัดทุกอย่างเป็นเส้นตรงนะครับเป็นความต้องการของทั้งข้างบนทั้งข้างล่างที่จะทำให้แต่ละเขตสามารถที่จะทำมาหากินของตัวเองได้แต่ละเขตจะมีอีเวนต์ของตัวเองนะครับในช่วงปีหนึ่งมี52สัปดาห์นะครับแต่ละเขต50เขตเขาก็จะมีกำหนดวันของตัวเองว่าเป็นวันที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวของแต่ละเขตจะปิดถนนจะจัดอีเวนต์เหมือนฮาราจูกุเหมือนอะไรต่างๆในแต่ละเขตเขาสามารถที่จะคิดแล้วก็ทำได้เราต้องเข้าไปสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละปีในแต่ละเดือนก็จะมีอีเวนต์ของแต่ละเขตนะครับ